ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับมาอยู่กับผมฮายาโตะก็นี่ครับมาอยู่กับ แบบ จุดพักใจ ก็พรุ่งนี้จะวันวาเลนไทน์แล้วแต่ผมยังไม่มีแฟนเลย <laughs> แล้วทุกคนมีแฟนกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีก็รีบหานะครับเพราะ ว่าพรุ่งนี้จะวาเลนไทน์แล้วเออ ผมก็เลยมาหาที่พักใจใน Roblox ก็แบบนี้มันเป็นแบบคนไทยสร้างนะครับมันเขียนว่าอุ๊ยเดี๋ยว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  ก็เมื่อกี้อาจจะเสียหายไปนะครับเพราะว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์อ่ะอันดูแหลกๆนิดหน่อย วิเน็ต โอเคมาแล้วแต่มันมีท่าเต้นด้วยนะครับ ท่านอน อุ้ยนอนอย่างนี้เลยเหรอ นอนนอนวิ่ง วิ่งนอน โดดได้ปะ เอ้าโดดแบบนอนนอนอีก มันมีท่าเต้นแบบเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ขวาล่างของผมนะ นี่ มีท่าเต้นโคโควาเต้นไงเนี่ย นี่ไงโคโควา เฮ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชมครับมีคนเปิดเพลงเว้ย มันเพลงติดลิขสิทธิ์อะ หมอลำใช่ปะ โอเค ไปดูครับนี่คือเซเว่นเซเว่นเนี่ยละเซเว่น แบบคนไทยสร้างเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง เฮ้ยมีเสียงตีดีดด้วย โอ้นี่แบบมีซื้อผมมีตังอยู่สี่สิบสามบาท พนักงาน ซื้ออะไรเดีย เฮ้ยมีเลยอุ้ยตังซื้อแอปเปิลดีกว่า เอาตังข้างบนขวามันลดเลยนะครับเอาตีดี โอ้โหเสียงกินเป็นไม้ขาบเลย เฮ้ยคือนี่อะไรอะ ไทม์ เวลา คือท็อป มีตังค์เยอะสุดแบบเจ็ดล้าน มันเป็นเพลงอะท่านผู้ชม buy shirt ซื้อเสื้อโอ้ก็อย่าลืมมาสนับสนุนเขาสิบ Robux นะครับ จุดพักใจนี่อะไรอะ ถ้วยอ๋อ top donate ว้าวดู top donate ดิ ผมไม่มีตังค์ donate ฮะ จนช่วงนี้จนนี่อะไรอะ คาเฟ่ท่านผู้ชมตอนนี้มีคาเฟ่ด้วยอุ้ย gameplay อ้าว ท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาในคาเฟ่แล้วนะครับ มีพนักงานที่กำลังยืนเต้นอยู่ คาเฟ่เมนูอุ้ย สามารถเลือกเมนูได้อะโอ้ย กินมิ้วเอ้ยส่วนว่าผมชอบกินอันนี้ป่ะ ชาเขียว เอาตังค์ไม่พอ เออนั้น เอาอะไรเดีย นี่โอเคตังพอละ เหมือนตังมันจะเด้งมาเรื่อยๆนี่ไงผมได้ชาเขียวมาแล้วท่านผู้ชม ถือชาเขียวดู นี่เอา นี่ครับมีชาไข่มุกด้วย ชาไข่มุกกับไข่มุกนี่อ่านั่นนะครับนั่งได้ปะนั่งตรงเนี้ย นั่งดินั่งดินั่งนั่ง นั่งไม่ได้ นั่งเก้าอี้ปะ ไม่ได้ อือหือสดเลย มี งั้นตอนนี้ฝนตกอ่ะท่านผู้ชมไม่ ฝนตกฝนตกฝนตกอย่างนี้เราต้องหา มันมีบาร์ด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูบาร์กันดีกว่าโอเคครับตอนนี้ท่านผู้ชมผมเข้ามาในบาร์แล้ว ว้าว ในบาร์ดูดิอย่างสวยอะคนไทยทำนะครับเนี่ย อุ้ย บาร์เทนเดอร์ผมเอาเอ้ยมีเมนูให้เลือกแล้ว นั่งไม่ได้อะ ดีเนาะเอา โอเคครับ มีหลายน้ำมาก แต่ว่าผมมีตังค์แค่เจ็ดบาทไงก็ เอ้า ใครอยากมาลองก็เข้ามาในแบบนี้ได้นะครับเป็นคนไทยสร้างแต่ ห้ามนำ ไอ ดี เพลงที่บั๊กหรือเปิดไม่ได้มาใส่เพลง เปิดไม่ได้จะไม่ได้อะไรคืนนะครับ โอ้ ไม่รู้ครับ เป็น เจ ดี เลยครับโอ้ยไม่ใช่ ดี เจ What? What the fuck? ก็ไม่ไม่ต้องห่วงครับไม่มีใครเป็นห่วงอยู่แล้วอุ้ย นี่อะไร นี่คือเติม วี ไอ พี บ้านบ้านเฮาเฮาบ้าน นี่คืออะไรอะ Toy Story มีแมวอ่ะ เฮ้ยเดินเข้ามาได้เลย ซื้อทอยอ๋อนี่คือการซื้อของเล่น ตรงนี้ก็ทำอะไรกันอะ มาดูคนนี้เขาเล่นเปียโนนะครับ อืมยินยาไข่มุกด้วย อืม ชาเขียวอืม อ้าวเขาอยู่ มี เค เอฟ ซี ท่านผู้ชมผมลืมพาไปดู เค เอฟ ซี เลย วิ่งวิ่ง วิ่ง เค เอฟ ซี เข้าไปได้เร็วอ้าวเข้าไม่ได้ โอ้ยซื้อไก่กินแล้วนะ เบ็ดตกปลาเอ้ยสามารถไปตกปลาได้เหรอครับเนี่ย แต่เขายังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ ก็โอเคครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับถ้าคุณเราชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องFAROZERของเราด้วยนะครับให้ฮายาโตะนี่แหละก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม